อ่ะมาต่อกันนะคะที่หน้าสิบสองข้อสี่นะ สามีภรรยาคู่หนึ่งมีลูกเป็นผิวเผือกหนึ่งคน และมีลูกที่เป็นผิวปกติอีกหนึ่งคน ข้อใดกล่าวผิดอ่ะขีดคำว่ากล่าวผิดกันลูก กล่าวผิดก็คือไม่ถูกเนาะโอเคนะคะอ่ะมาดูเคสแรกค่ะกอไก่ เฉพาะสามีที่เป็นโรคอ่ะมาดูเคสกอไก่ก่อนนะ สามีที่เป็นโรคแสดงว่าสามีของกอไก่เป็นยังไงลูกผิวเผือก A เล็ก A เล็กใช่ไหมคะอ่ะแล้วภรรยาเขาเป็นยังไงอ่ะเขาบอกว่าสามีเท่านั้นเฉพาะสามีเท่านั้นที่เป็นผิวเผือก แสดงว่าภรรยาเป็นไหมคะ ไม่เป็นเนาะอ่าเพราะถ้าเขาจะให้ภรรยาเป็นเขาจะบอกในช้อยเลยเนาะว่าให้ภรรยาเป็นไหม แต่อันนี้เขาบอกว่าเฉพาะสามีเท่านั้นที่เป็นดังนั้นภรรยาก็คือไม่เป็น ภรรยาก็จะมีจีโนไทป์สองแบบค่ะ คือไม่เป็นแบบแท้ๆเลย กับไม่เป็นแบบพันทาง โอเคไหมอ่ะเรามาดูโอกาสแรก โอกาสแรกเอาสามีที่เป็นผิวเผือกคอสกับภรรยาที่ไม่เป็นวันนี้คือโอกาสแรก เด็กๆคะให้คอสให้ดูไหมลูก ยังต้องให้คอสให้ดูไหมคะอ่ะคอสหน่อยก็ได้เนาะอ่ะภรรยา A ใหญ่ A ใหญ่ แต่ถ้าใครที่คอสได้แล้วก็มองปุ๊บตอบได้เลยก็ได้นะคะ A เล็ก A เล็กเนาะ ช่องแรกได้ A ใหญ่ A เล็ก ช่องขวา A ใหญ่ A เล็ก ช่องนี้ A ใหญ่ A เล็ก A ใหญ่ A เล็ก ดังนั้นลูกที่เกิดมาจะเป็นจีโนไทป์แบบ A ใหญ่ A เล็ก นั่นแปลว่าปกตินะคะ ไม่เป็นโรคผิวเผือก แต่เป็นอะไรคะ แต่เป็นพาหะค่ะ แต่เป็นพาหะของโรคผิวเผือก โอเคนะ ดังนั้นข้อนี้โอกาสแรกผิดไหมลูก เพราะอะไรคะ เขาบอกไม่เป็น โอกาสแรกคือผิดเลย พ่อแม่แบบคู่แรกเนี่ยผิด เพราะว่าโจทย์บอกว่าต้องมีคนหนึ่งเป็นผิวเผือก อีกคนหนึ่งไม่เป็น ดังนั้นอันนี้มันไม่เป็นทั้งหมด โอกาสแรกจึงไม่ใช่ ต่อมาเรามาดูอีกโอกาสหนึ่งค่ะ อีกโอกาสหนึ่งคือเอาสามีที่เป็นโรคผิวเผือก คอสกับภรรยาที่เป็นปกติแต่เป็นพาหะของโรคผิวเผือก อ่ะลองคอสกันดูค่ะ ช่องแรกได้ A ใหญ่ A เล็ก ครูจะพยายามทำแบบสองแบบนะคะ เนาะ จะได้รู้ว่ามันทำได้สองวิธี A เล็ก A เล็ก ต่อไปค่ะ A ใหญ่ A เล็ก สุดท้าย A เล็ก A เล็กค่ะ อ่ะ โอเค ดังนั้นมันปรากฏ A ใหญ่ A เล็กนี่แปลว่าอะไรนะคะ ไม่เป็นโรคใช่ไหม แต่เป็นพาหะของโรค โอเคนะคะ อ่ะ สรุปได้ว่าช่องนี้เนี่ยจะได้เป็นไม่เป็นโรคแต่เป็นพาหะของโรค โอเคนะคะ เป็นพาหะของโรค ต่อมา A เล็ก A เล็ก เราเจออยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ สองก้อน อันนี้ A เล็ก A เล็ก แปลได้ว่าไงลูก เป็นโรคผิวเผือก เอาแสดงว่ากรณีนี้ก็ใช่นะสิ พ่อที่เป็นผิวเผือก แต่งงานกับแม่ที่เป็นพาหะผิวเผือก ลูกที่เกิดมาก็มีโอกาสไม่เป็นโรคกับเป็นโรค ดังนั้นข้อนี้ก็ถูก ถูกต้องไหมคะ นี่ไงเป็นโรคกับไม่เป็นโรค ดังนั้นข้อนี้ถูก แต่โจทย์ถามว่าอะไรลูก ข้อใดกล่าวผิด โอเคนะคะ อ่ะ ดังนั้นเราจะไปดูข้อขอไข่ ข้อกอไก่มันกล่าวถูกอะเนาะ อ่ะ มาดูข้อขอไข่ เขาบอกว่าเฉพาะภรรยาที่เป็นผิวเผือก แสดงว่าภรรยาเป็นแบบ A เล็ก A เล็ก สามีปกติใช่ไหมคะ อ่ะ สามีจะเขียนพ่อ สามีเป็นปกติที่เป็นพันธุ์แท้และปกติที่เป็นพันทาง โอเคไหม อ่ะ ต่อมามาคอร์สดูนะคะ เอากรณีไหนก่อนดี ถ้ากรณีนี้เกิดอะไรขึ้นลูก ต้องคอร์สไหมเนี่ย ไม่ต้องแล้วเนาะ ลูกที่เกิดมา อ่ะ ลูก เอฟ หนึ่ง เนาะ ที่เกิดมา ก็จะได้ A ใหญ่ A เล็กทั้งหมด ซึ่งกรณีนี้ กรณีแรกนี่ผิดเลยค่ะ โอกาสแรกผิดเลย เพราะว่าอะไรล่ะ อันนี้มันเป็นปกติไม่มีผิวเผือกปรากฏนะคะ แต่อันนี้เป็นพาหะนะ แต่โจทย์บอกว่าต้องมีผิวเผือกออกมาด้วย ปกติออกมาด้วย ดังนั้นอันนี้ออกมาแต่ปกติ ดังนั้นผิดนะคะ เอามาดูกรณีที่สอง คือภรรยาที่เป็นผิวเผือก คอสกับสามีที่ปกตินะ แต่เป็นพาหะของโรคผิวเผือก คอสกันดูค่ะ ช่องนี้ A ใหญ่ A เล็ก ช่องนี้ A เล็ก A เล็ก อ่ะ เขียนคอมมานิดนึง ช่องนี้ A ใหญ่ A เล็ก สุดท้ายค่ะ A เล็ก A เล็ก อ่ะ อันนี้ก็ปรากฏแบบที่ ไม่เป็นโรคแต่เป็นพาหะของโรคผิวเผือก อันนี้ล่ะ เป็นโรคผิวเผือก อ่ะ ดังนั้นก็จะตรงกับกรณีนี้ ดังนั้นข้อขอไข่ก็ยังถูกอยู่ค่ะ โอเคนะ อ่ะ ไปต่อค่ะ ข้อคอควาย ทั้งสามีและภรรยาเป็นพาหะของโรค อ่ะ ลองหาซิ สามีและภรรยาเป็นพาหะ พาหะก็จะมียีนเด่น ยีนด้อย เป็นการเข้าคู่กันของยีนเด่นและยีนด้อยเนาะ ทั้งคู่เลยก็เป็นแบบนี้ อ่ะ ต่อมาช่องแรกได้อะไรลูก A ใหญ่ A ใหญ่ ช่องที่สอง A ใหญ่ A เล็ก ช่องที่สาม A ใหญ่ A เล็ก สุดท้ายค่ะ A เล็ก A เล็ก กรณีนี้ก็คือปรากฏผิวเผือก สามกรณีปรากฏไหมลูก ไม่เป็นโรคผิวเผือกค่ะ ดังนั้น ข้อนี้เป็นยังไงลูก มีผิวเผือกและไม่มีผิวเผือก ดังนั้นข้อคอควายถูกต้อง นี่ไง มีผิวเผือกและไม่มีผิวเผือก ไม่มีผิวเผือกหรือปกติ อ่ะมาดูว่าข้ององูกล่าวผิดจริงหรือเปล่า หรือช้อยครูจะผิด อ่ะมาดู เขาบอกว่าทั้งสามีและภรรยาเป็นผิวเผือกค่ะลูก สามีเป็นผิวเผือกก็ A เล็ก A เล็กเนาะ ภรรยาเป็นผิวเผือกก็ A เล็ก A เล็ก ดังนั้นลูกที่เกิดมาก็จะเป็น A เล็ก A เล็กทั้งหมด ซึ่ง A เล็ก A เล็กนี้คือเป็นโรคผิวเผือกค่ะ เป็นโรคผิวเผือก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ย แต่โจทย์บอกว่าต้องมีปกติปรากฏ แต่อันนี้เป็นผิวเผือก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ดังนั้นตอบข้ององูค่ะ ข้ององูกล่าวไม่กล่าวผิดเนาะ เพราะว่าข้ององูเจอผิวเผือกหมดเลย แต่โจทย์เจอปกติด้วย โอเคนะคะ